สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศศิธรช่วยสงผู้อำนวยการโรงเรียนวัด donmaprang อำเภอชะอวดจังหวัดนครศรีธรรมราช สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานครศรีธรรมราชเขตเศษสามวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โดยได้รับการบรรจุแต่งตั้งเป็นผู้บริหารโรงเรียนแห่งนี้ เมื่อปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบเก้า จนถึงปัจจุบัน รวมระยะเวลา หก ปี สำหรับการรายงานด้านที่สอง ด้านผลลัพธ์ในการพัฒนาการบริหารสถานศึกษา จากนวัตกรรมการวิจัย รูปแบบการบริหารสถานศึกษาขนาดเล็กแบบมีส่วนร่วม เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนโรงเรียนวัด donmaprang ขอรายงานตามตัวชี้วัด ทั้งหมดสี่ตัวชี้วัด ดังนี้ ตัวชี้วัดที่หนึ่ง ผลงานหรือผลการปฏิบัติงานที่เป็นผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นจากการบริหารจัดการของผู้บริหารสถานศึกษา หนึ่ง เป็นไปตามเป้าหมายหรือวัตถุประสงค์ของข้อตกลงการพัฒนางาน สอง เหมาะสมกับบริบทและสภาพของครูและนักเรียน สาม สอดคล้องกับความต้องการของผู้ปกครองและชุมชน สี่ เกิดขึ้นจากผลจากปฏิบัติร่วมกันของครูในสถานศึกษาไม่ใช่ผลงานของคนใดคนหนึ่ง ห้า เหมาะสมคุ้มค่าเป็นประโยชน์ต่อการเรียนรู้ของผู้เรียน โดยมีผลงานดีเด่นดังนี้ หนึ่ง ได้รับรางวัลบุคคลแห่งการเรียนรู้จากกระทรวงศึกษาธิการประจำปี สองพันห้าร้อยสิบห้า สอง ได้รับรางวัลเหรียญทอง ผลงานวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศการบริหารจัดการเพื่อส่งเสริมการจัดการรู้เชิงรุก Active Learning เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนเรียนขนาดเล็กโดยใช้รูปแบบ ดับเบิลยู ดี เอ็ม พี โมเดลของเรียนวัด donmaprang สาม ได้รับคัดเลือกผลงานที่มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การบริหารเพื่อพัฒนาความสามารถพื้นฐานของผู้เรียนระดับชาติ เอ็น ที ชั้นป สาม โดยใช้รูปแบบ ดับเบิลยู ดี เอ็ม พี โมเดล สี่ ได้รับรางวัลดีเยี่ยมวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศถอดบทเรียน Best Practice ผู้บริหารสถานศึกษาโครงการเรียนสุจริต การเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม และธรรมาภิบาลในสถานศึกษาโดยยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เพื่อสร้างเยาวชนและองค์กรสุจริตโปร่งใสอย่างยั่งยืนโรงเรียนวัด donmaprang ตัวชี้วัดที่สอง ผลงานหรือผลการปฏิบัติที่ส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน หนึ่ง ทักษะพื้นฐานของผู้เรียน เช่นการสื่อสารการเรียนรู้ คุณลักษณะที่พึงประสงค์ ทักษะทักษะชีวิต ทักษะการคิด ผ่านเกณฑ์การประเมินระดับดีถึงดีเยี่ยมร้อยละ เก้าสิบสองจุดแปดห้า สอง คุณภาพชีวิต หรือสุขภาวะด้านการเรียนรู้ หรือพัฒนาการด้านร่างกายจิตใจอารมณ์สังคมของผู้เรียน ผ่านเกณฑ์ประเมินดีถึงดีเยี่ยมร้อยละ เก้าสิบสอง สาม การบูรณาการทักษะในการทำงานของผู้เรียน เช่นทักษะกระบวนการ ทักษะทางสังคม ทักษะการจัดการ ทักษะเฉพาะทาง ทักษะการแก้ปัญหาที่ซับซ้อน ผ่านเกณฑ์ประเมินระดับดีถึงดีเยี่ยมร้อยละ แปดสิบเก้าจุดสองแปด สี่ ผู้เรียนส่วนใหญ่เป็นผู้ได้รับผลการพัฒนาไม่ใช่เฉพาะผู้เรียนคนใดคนหนึ่ง ผ่านเกณฑ์การประเมินระดับดีถึงดีเยี่ยมร้อยละ เก้าสิบเอ็ดจุดศูนย์เจ็ด ห้า ผลลัพธ์ที่เกิดกับผู้เรียนมีที่มีความต่อเนื่องยั่งยืนและส่งผลต่อผู้เรียนเป็นระยะยาว ผ่านเกณฑ์การประเมินระดับดีถึงดีเยี่ยมร้อยละ แปดสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ นอกจากนอกจากนี้ยังทำให้ผลการพัฒนาคุณภาพผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของผู้เรียนชั้นป หนึ่งถึงหก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบสาม อยู่ในระดับดีร้อยละ แปดสิบสาม จุดหกเจ็ด ผลการทดสอบความสามารถในการอ่าน อาร์ ที ชั้นป หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีค่าเฉลี่ยร้อยละ แปดสิบสามจุดสองแปด ซึ่งสูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศ สาม ผลการประเมินความสามารถ พื้นฐานของผู้เรียนระดับชาติ เอ็น ที ป สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบสาม มีค่าเฉลี่ยร้อยละ หกสิบสี่จุดสามหนึ่ง ซึ่งสูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศ สี่ ผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ชั้นป หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบสาม มีค่าเฉลี่ยร้อยละ สี่สิบสี่จุดแปดหนึ่ง ซึ่งสูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศ และได้รับเกียรติบัตรรางวัลของนักเรียน นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก อ่านออกเขียนได้ทุกคนไม่มีการปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง สอง ได้รับรางวัลเหรียญทองกิจกรรมการประกวดการเล่านิทานคุณธรรม ระดับชั้นป หนึ่ง ถึงป สาม ระดับเขตพื้นที่ สาม ได้รับรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันวาดภาพระบายสีประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการเรียนรู้ ระดับชั้นป หนึ่ง ถึงหก ระดับเขตพื้นที่ ที่ได้รับเหรียญ ทอง กิจกรรมการแข่งขันนักอ่านข่าวรุ่นเยาว์แข่งขันการเล่านิทานประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการมองเห็น งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติครั้งที่ เจ็ดสิบ ห้า ได้รับรางวัลเหรียญทองอันดับหนึ่งประกวดแข่งขันเขียนเรียงความพุทธศาสนสุภาษิตระดับชั้นประถมศึกษาตอนต้น หก นักเรียนได้รับรางวัลเหรียญทองแดงการสอบแข่งขันวัดความรู้คนเก่งคนดีสีจอครั้งที่สี่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบห้า ตัวชี้วัดที่สาม ผลงานหรือผลการปฏิบัติที่ส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพครูในสถานศึกษา หนึ่ง ทักษะการสอนหรือทักษะวิชาการหรือทักษะการจัดการเกี่ยวกับหลักสูตรและการเรียนการสอน สอง การเรียนรู้ร่วมกันของครูในลักษณะชุมชน การเรียนรู้ทางวิชาชีพ พี แอล ซี สาม ทักษะการทำงานเป็นทีมและความรักสามัคคีในองค์กร สี่ ภาวะผู้นำร่วมของครูในการพัฒนาสถานศึกษา ความทุ่มเทเสียสละและยึดมั่นในจรรยาบรรณวิชาชีพ โดยได้รับเกียรติบัตรดังนี้ ได้รับเกียรติบัตรครูผู้สอนที่รับได้รับคะแนนเฉลี่ยในการทดสอบด้านภาษาไทยคณิตศาสตร์ค่าเฉลี่ยร้อยละห้าสิบ ขึ้นไปและสูงกว่าระดับประเทศ การประเมินคุณภาพผู้เรียน เอ็น ที ชั้นป สาม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบสาม ครูผู้สอนกลุ่มสาระการรู้ภาษาไทยที่มีผลการประเมินด้านการอ่านออกเสียงและการอ่านรู้เรื่องระดับดีมาก การประเมินความสามารถด้านการอ่านของผู้เรียน อาร์ ที ชั้นป หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบสาม ครูผู้สอนกลุ่มสาระการรู้ภาษาอังกฤษคณิตวิทยาศาสตร์ที่ได้คะแนนเฉลี่ยสูงกว่าระดับประเทศ การทดสอบการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐานโอเน็ตชั้นมัธยมศึกษาปีที่หก ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบสาม ครูผู้สอนนักเรียนที่ได้รับรางวัลเหรียญทอง กิจกรรมการแข่งขันนักอ่านข่าวรุ่นเยาว์แข่งขันการเล่านิทานประเภทนักเรียนที่มีความบกพร่องทางการมองเห็นระดับชาติ ห้า ได้รับรางวัลเหรียญทองผลงานที่ปฏิบัติเป็นเลิศการจัดการรู้เชิงรุก Active Learning ประเภทครูผู้สอนด้านการจัดการเรียนรู้ ระดับปฐมวัยระดับเครือข่ายและเขตพื้นที่ หก รางวัลครูผู้มีจรรยาบรรณดีเด่นจากสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดนครศรีธรรมราช ตัวชี้วัดที่สี่ ผลงานหรือผลการปฏิบัติที่ส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพการศึกษา หนึ่ง ผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นกับผู้เรียนเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้น ได้แก่คุณภาพผลสัมฤทธิ์ทางวิชาการคะแนน อาร์ ที เอ็น ที โอ เน็ต ผลการประเมินคุณลักษณะพึงประสงค์ตามเกณฑ์มาตรฐาน การประกันคุณภาพการศึกษาอยู่ในระดับดีเลิศสองการทำงานของครูเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้น มีพฤติกรรมการทำงานที่ดีและเป็นแบบอย่างได้รับการยอมรับจากผู้ปกครองหน่วยงานองค์กรต่างๆ มีผลงานดีเด่นตั้งแต่ระดับกลุ่มเครือข่ายระดับเขตพื้นที่ระดับชาติ ตามปรากฏผลการทำงานร่วมกันระหว่างครูกับผู้ปกครองในการพัฒนาผู้เรียนร่วมกันส่งเสริมป้องกันแก้ปัญหาผู้เรียน ตามระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างมีคุณภาพผ่านกิจกรรมประชุมผู้ปกครอง ประชุมคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นพื้นฐานโครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนกิจกรรมเยี่ยมบ้านโครงการสนับสนุนวันสำคัญโรงเรียนวิถีพุทธโรงเรียนคุณธรรม รปตโรงเรียนดีต้องมีที่ยืนระดับสองดาวและสามดาว ปรากฏผลการพัฒนาสถานศึกษาจากความร่วมร่วมร่วมมือกับชุมชน หรือองค์กรต่างๆ โรงเรียนได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือในการพัฒนาอย่างเป็นระบบ โดยได้รับความร่วมมือจากเครือข่ายศิษย์เก่าองค์กรต่างๆ เช่น ได้รับเงินบริจาคค่าจ้างครูผู้สอนทุกเดือน ค่าจ้างนักการภารโรงจากบริษัทเทปโก้ ได้รับเงินบริจาคทุนการศึกษานักเรียนทุกคน ได้เป็นคณะวิจัยของสำนักงานเขตพื้นที่ในประเด็นของการอนุรักษ์วัฒนธรรมและสิ่งแวดทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม โครงการเสริมสร้างชุมชนในการเรียนรู้ พี แอล ซี โครงการถอดวิจัยบทเรียนเพื่อพัฒนาคุณภาพการบริหารจัดการการจัดการเรียนสอนภายใต้สถานการณ์โควิด สิบเก้า ของโรงเรียนสังกัด สำนักงานเขตพื้นที่ จัดทำรายงานวิจัยคุณธรรมความโปร่งใส ไอ ที เอ และเข้าร่วมนำเสนอนิทรรศการเครือข่ายโรงเรียนรอบรู้สุขภาพดีมีความสุข ห้า การยอมรับในคุณภาพของสถานศึกษาจากหน่วยงานหรือองค์กรที่เกี่ยวข้อง โรงเรียนได้รับการยอมรับว่าเป็นโรงเรียนขนาดเล็กที่มีคุณภาพ มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องและมีความยั่งยืน โดยรับได้รับเกียรติบัตรผลงานดีเด่นดังนี้ หนึ่ง ได้รับเกียรติบัตรโรงเรียนขนาดเล็กที่จัดการเรียนการสอน ดี แอล ที วี และมีผลการทดสอบระดับชาติโอเน็ตสูงกว่าค่าเฉลี่ยระดับประเทศจากสพท สอง ได้รับเกียรติบัตรผลการประเมินความสามารถการอ่านออกของผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง อาร์ ที อยู่ในระดับดีมากทุกคน ค่าเฉลี่ยร้อยละ เก้าสิบสามจุดแปดศูนย์ สูงกว่าระดับประเทศ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบสี่ สาม ได้รับรางวัลชนะเลิศในการประกวดโรงเรียนที่มีวิธีปฏิบัติที่เป็นเลิศ Best Practice การจัดการเรียนการสอนทางไกลผ่านดาวเทียม ดี แอล ที วี ระดับเขตพื้นที่ ได้รางวัลชมเชยในระดับเขตตรวจราชการที่ห้า ที่ได้รับรางวัล ไอ คิว เอ Award ระดับดีเด่นโรงเรียนขนาดเล็ก ได้รับเกียรติบัตร ที่มีผลคะแนนประเมินความโปร่งใสในการดำเนินงานของการศึกษาออนไลน์ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยสิบห้า และพศ สองพันห้าร้อยสิบหก อยู่ในระดับ เอ เอ หก ได้รับรางวัลบ้านนักวิชาการน้อยปีการศึกษา สองพันห้าร้อยสิบสาม ถึง สองพันห้าร้อยสิบห้า เจ็ด โรงเรียนคุณธรรมสปทโรงเรียนดีต้องมีที่ยืนระดับสองดาวและสามดาวแปดได้รับคัดเลือกเป็นโรงเรียนแกนนำโรงเรียนขนาดเล็กจะทำคลิปวิดีโอการจัดการเรียนการสอนในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า โดยการจัดการเรียนสอน ดี แอล ที วี โดยใช้รูปแบบ on air เพื่อเสนอไปยังรายการพุทธเจ้าสปท เก้า นายณัฐพงษ์นวลมากผู้ตรวจราชการกระทรวงศึกษาธิการ ได้มาตรวจเยี่ยมโรงเรียนติดตามนโยบาย การตรวจราชการและติดตามประเมินผลการจัดการศึกษาของกระทรวงศึกษาธิการ ดังนั้นจากผลงานด้านที่สองด้านผลลัพธ์ในการพัฒนาการบริหารการศึกษาแสดงให้เห็นว่าดิฉันเองมีความมุ่งมั่นตั้งใจทุ่มเทเสียสละเอาใจใส่ในการบริหารการศึกษาขนาดเล็ก ให้มีคุณภาพโดยการมีส่วนร่วมของทุกฝ่ายในการพัฒนาโรงเรียนและสร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้ปกครองที่จะส่งบุตรหลานเข้ามาเรียนในโรงเรียนเพิ่มขึ้นทุกปี และสามารถพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดีคนเก่ง และอยู่ร่วมในสังคมได้อย่างมีความสุข ขอบคุณค่ะ